อ๋อ มาพี่น้องมื้อนี้คั่วหนูมื้อนี้ ห่างหายเมนูไป น่าจะสองสามมื้อน่าจะได้ อ่าเจิมเจิมไอ้ กล่องใหม่ อ่า อ่ามื้อนี้ ได้กล้องมาใหม่เจิมเลยมื้อนี้คือโอกาสเจิม อืม โอ้คั่วเครื่องก่อนนี่ อันดับแรกคั่วเครื่องก่อน อันนี้ลูกโดดครับพี่น้อง สูตรไล่แขกอันนี้ลูกโดดโอ้พริกมาแต่บ้านนะครับนี่สีสันน่ากินได้ชีเดียวเจียวเป็นแต่หวานดีเนาะ อ่ะนี่พระเอกของงานเฮาคือหนู สับเรียบร้อยแล้ว สับเป็นตัวเรียบร้อย เอา ใส่ลงไป
ตัวหนูไปในนั่นนะ
<laughs> ยานนี่นี่ของใหม่นี่ อ่ะ หัวหนูนี่เด้อ
เจิมเจิมเจิมก่อนเจิมก่อนเลย
เตรียมก่อนไหมเอาจุ่มก่อนบ่
จุ่มก่อนเลยเจิมเจิมเอาก็บอกกันน้ำเนาะ
โอ้ไม่กันร้อนนะดิ นี่แหละเฮ็ดหนูนี่เด้อสิบอกสูตรต้องคั่วก่อนเด้ออย่าไปต้มคือไก่บ่แม่นเด้ เขาล้วนก่อน บางคนเอาไป ต้มน้ำเดือดๆเอาไปใส่มันบ่แม่นแนวเลยคั่วเครื่องคั่วหยังมันใหม่ก่อนเนี่ย เครื่องมันแห้งก่อนเนี่ย อันนี้คือสูตรมัน เฮ็ดจังซี่บ่แซ่บให้เตะโลดนี่ เตะเสียบเด้อ
เทเข้าปากเลย
เออ เนี่ยเขาต้องใส่น้ำน้ำกับน้ำล้างโคกนี่ล่ะ เนี่ยคั่วแล้วเฮ็ดแบบนี้ บางคนผมเห็น เพิ่นคิดว่าไปต้มบ่คือหนูไอ้คือไก่บ่แม่นเด้ ไปต้มน้ำแล้วใส่เขาต้องร่นต้องร่วนก่อนครับ นี่เบิ่งสีดิล่ะ สิน่ากินมันได้ละบาดนี้อันเฮ็ดแนวนี้ อ่ะลูกโดดลงไปครับพี่น้องโอ้สี
เดี๋ยวมันใส่
ใคร
นี่แหละ
พี่ตามมามาเมื่อคืนนี่ โอ้ยสีสัน
ฮะ ไปยัง
อ่ะนี่กะเพราครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ กะเพรา โอ้ การกะเพรา กำลังปลูกปลูกกำลังปลูกเอง อ่ะกำลังเดือดครับนี่ขัวหนู ใส่ลงไปอันนี้ใส่น้ำปลาครับ เสียบน้ำปลานะจ๊ะ นี่น้ำปลา
ใบนี่สบอก
โอ้
มันคือไก่พัน
หายไปกับตาอันนั้นละ ก่อนเอาไปปลูกเนี่ย หักเอางาแมนแมนต้นนี้แหละ
ไก่พัน
ฮ่า
มันก็ได้หลายนึง
เอาน้ำปลาแดกมันลงไป
เดี๋ยวปลาแดกน้ำคำเมื่อกี้เครื่องปลาแดกชูรสละ นี่ สดๆจากฟาร์มจ้ะบ่สดดอก ฟีดไว้ เอา ใส่น้ำปลาเมื่อกี้ซิมแล้วบ่ค่อยนัวเมื่อกี้ อ่าใส่ปลาแดกสุรสน้ำปลาแค่นั้นล่ะเสียเพิ่น เอาบาดในเฮากะเพรา บ่บ่หลายใหญ่ห่าง ก๊อกสุดท้ายอะเลี้ยวได้นี่ขวดมันบ่โดนเด้ โอ้ยลงไป หนูมันสิเฮ็ดยากขั้นตอนมันคือตอนตอนคั่วตอน ตอนถอนขนมันเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้ต้องยอมรับว่ามัน ต้องบอกว่าบ่ มันบ่ยากเพราะว่าหยังมันเฮาเฮาเฮ็ดมาแล้ว แค่สับละ
บางคนเขาบ่มักใส่กระเพรากับมีกันเนี่ย
เออเดี๋ยวแต่เขาใส่แต่ว่าส
แต่บ้านเฮาเขาเฮ็ดบ่
เออแต่ว่า
ให้มันหอมไหมให้มันดับคาวเนาะ
เออ นับข้าวแต่ว่าเขาบางคนก็ใส่สไลด์ใส่สะเดานะแต่ว่าผมขัวธรรมดาบ่บ่ใส่หยัง
บางคนก็มักขมกับใส่
ขัวใส่เออ
ผักสะเดาสะไล
ผักสะเดา
ไอ้ว่าเป็นหวานผีเป้าบ่
สงสัย
มันเป็นฮอตหัวพุ่น
หวานใหญ่เป้าที่ล่ะ
ยายหวานยายเป่า
อืม
ปวด เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเอาหมากใหม่ไปดอกไม้ไอ้ต้นไม้
ผมเหรอขนาด
ชิวๆไปมานี่เฮ็ดกับเขาชิวๆ
นี่
นี่ แจ๋วครับพี่น้อง
น่ะพออีเลือด
อันนี้แล้วเด้นี่ถือว่าถือว่าเสร็จแล้วครับ
กินเมียงคำ
อ่ะพี่น้องเสร็จสับแล้วครับ ก็คือนี่แหละ ขัวหนูออมหนู อันนี้ก็ทายเป็นแนวทางเนาะไทยอวดไทยอ้าง
มาออกแสง
อืมเขาอยากให้กินน้ำฟ้ามีเยอะแยะขันไผ่มักขันไผ่อยู่ไกลบ้านผมก็ ใครเห็นคลิปเห็นหยังเนี่ยการสื่อสารของผมก็ไปซื้อกินเด้อ ฝากอุดหนุน ฟาร์มหนูเนี่ย
ไป
เสร็จแล้วจ้าบุยบุยบานในห้อง อ่ะก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวกินเพื่อ โอเคครับผม